สวัสดีค่ะ FahSharnatda สิริยงค์นะคะ วันนี้ฟ้าออกมาสรุปคอร์สให้จักรวาลทำงานให้ของครูพี่ตุ้ม ถ้าใครอยากดูเวอร์ชั่นฉบับเต็มสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ บทที่ ยี่สิบห้า กฎแห่งการปล่อยวาง การใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด หากเราใช้ถูก ยิ่งทำยิ่งเบา ยิ่งทำยิ่งง่าย ยิ่งทำยิ่งชิล ยิ่งทำยิ่งสบาย ออกแรงนิดเดียวผลลัพธ์มหาศาล นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ลงมือทำอะไร แต่สิ่งที่เราทำอยู่คือการที่เรากำลังใช้กฎแห่งการปล่อยวาง แล้วคุณสามารถเช็คตัวเองได้ว่าทุกครั้งที่เราเห็น Dream Board เห็นภาพเป้าหมายความฝันของเรา เรารู้สึกหนัก หรือเรารู้สึกเบา หรือว่าเรารู้สึกฟิน หรือว่าเรารู้สึกกดดัน เรามีความรู้สึกว่าเข้าไปอยู่ในภาพนั้น หรือว่าเรารู้สึกเฉยๆ เราเครียด หรือเราสนุกที่เรากำลังจะเดินไปถึงเป้าหมาย ความรู้สึกที่มันส่งแรงสั่นสะเทือน และเป็นแรงสั่นสะเทือนที่สวมกันเป็นว่าเราได้รับมาแล้ว เรามีแล้ว เราเป็นแล้ว เราทึกทัก เราติต่าง เราดูเหมือน เราสวมการเป็นเสมือนว่าเราได้ครอบครองแล้ว เราได้รับแล้ว คุณจะต้องรู้สึกแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเบื่อ เพราะมันมีอยู่แล้ว เพราะมันทำได้แล้ว ทำให้เราปล่อยวางไปเอง เขาเรียกว่าสวมการเป็น จนคุณสามารถปล่อยวางในผลลัพธ์ได้ โดยรู้สึกไม่กดดัน เพราะยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว เรามีหน้าที่ออกคำสั่งกับจิตใต้สำนึกของเรา ยกตัวอย่างเช่น เดือนนี้คุณตั้งเป้าหมายยอดขายหนึ่งล้าน แต่วันนี้ยอดคุณยังไม่เข้า คุณต้องกังวลไหม คุณต้องเครียดไหม เช้านี้ไม่เข้า เดี๋ยวตอนบ่ายก็เข้า วันนี้ตอนบ่ายไม่เข้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้า เราสั่งไปแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเรา แต่เป็นหน้าที่ของจักรวาล และในเมื่อคุณสั่งจักรวาลออกไปแล้ว คุณก็ต้องเชื่อใจในจักรวาล ทั้งจักรวาลภายในและจักรวาลภายนอกของคุณ คุณต้องเชื่อใจทีมงานของคุณ คุณต้องมั่นใจในสินค้าของคุณ ว่าสินค้าของคุณนะมันสุดยอด และทีมงานของคุณช่างเก่งและทรงพลัง คุณจะต้องเชื่อมั่นว่าลูกค้าของคุณหรือทุกอย่างทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เข้ามาสนับสนุนและส่งเสริมคุณทำให้คุณถึงจุดหมายปลายทางแน่นอน หากคุณรู้สึกได้แบบนี้คุณสามารถวางใจในผลลัพธ์ได้เลย และคุณก็ต้องยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ไม่ลังเล ไม่สงสัย ไม่กังวล ไม่ทวงถาม จะได้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เพราะรู้ว่ายังไงก็ได้ยังไงสงครามยังไม่จบคุณอย่าเพิ่งนับศพทหาร ถึงแม้จะเหลือเวลาไม่กี่วัน เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณต้องเชื่อใจมันอยู่อย่างนั้น ว่ายังไงสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้หรือสิ่งที่คุณปรารถนา ยังไงก็ถึงแน่นอน คุณจะต้องกอดเป้าหมายของคุณให้แน่น ไม่ลดเป้าหมาย ยังไงก็ไปถึง ไม่เปลี่ยนเป้า และทั้งหมดที่พูดมา หากคุณทำมันตรงกันข้าม หากคุณลังเล หากคุณสงสัย หากคุณเครียด คุณไม่เชื่อใจ คุณไม่ปล่อยวาง คุณจะไม่มีวันถึงเป้าหมายของคุณได้เลย คุณกำลังไปผิดทาง และคีย์ของจักรวาลคือ ไม่ลังเล แต่จงเชื่อใจ ไม่สงสัยแต่จงปล่อยวาง รู้อย่างแน่ชัดว่าจักรวาลแห่งนี้มีมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ แค่คุณยังคงเชื่อใจในจักรวาล แค่คุณเชื่อว่าจักรวาลยังไงก็จัดสิ่งที่คุณปรารถนาให้คุณอย่างแน่นอน เมื่อคุณปล่อยคลื่นคู่ควร เมื่อคุณไม่ยกเลิกด้วยตัวของคุณเอง